หากพูดถึงอาหารที่มีรสเด็ดเผ็ดร้อน คงหนีไม่พ้นอาหารพื้นถิ่นภาคใต้ ที่มีรสเผ็ด รสเค็ม รสเปรี้ยว รวมถึงกลิ่นหอมของเครื่องแกง ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น อย่างสำรับอาหารพื้นถิ่นชุมชนบ้านท่ายาง ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีวิธีการปรุงอาหารที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงปัจจุบัน สาธิตการทำอาหารโดยป้าเขียว หรือคุณณภัทร ทองคำชุม ปราชญ์ชาวบ้าน สำรับที่หนึ่ง แกงขมิ้นลูกกล้วยแก่ปลาดุกย่าง วัตถุดิบ ปลาดุก กล้วยดิบ เครื่องแกง น้ำปลา น้ำตาลทราย ส่วนผสมของเครื่องแกง มีพริกสด พริกไทยดำ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด นำส่วนผสมทั้งหมดโขลกให้ละเอียด จากนั้นปอกเปลือกกล้วยดิบ แล้วนำกล้วยแช่ในน้ำเกลือ เพื่อล้างยางกล้วย เสร็จแล้วหั่นกล้วยเป็นท่อนๆ นำเครื่องแกงไปผัดจนหอม จากนั้นใส่เนื้อปลา ใส่กล้วย เคี่ยวจนกล้วยสุกปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ให้มีรสเค็มนำ เสร็จแล้วจัดเสิร์ฟขณะร้อนสำรับที่สอง แกงเลียงผักรวม วัตถุดิบ ปลาช่อนย่าง บวบ ฟักทอง เห็ดฟาง ข้าวโพดอ่อน เกลือ ส่วนผสมของเครื่องแกง มีกระเทียม หอมแดง พริกขี้หนู พริกไทยดำ กะปิ นำส่วนผสมทั้งหมดโขลกกับครกพอหยาบๆ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่ส่วนผสมที่โขลกลงไป ตามด้วยใส่ฟักทองลงไปก่อน ฟักทองจะเริ่มนิ่ม จึงใส่บวบและข้าวโพดอ่อนตามลงไป จากนั้นใส่ผักที่เหลือลงไป เมื่อเริ่มสุกจึงค่อยใส่ปลาช่อนย่างและเกลือ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้สามารถใส่ผักชนิดอื่นที่สามารถหาได้ตามท้องถิ่น สำรับที่สาม ข้าวต้มมัด หรือที่ภาษาท้องถิ่นภาคใต้เรียกกันว่า ข้าวเหนียวห่อกล้วย วัตถุดิบ กล้วยน้ำว้า ข้าวเหนียว น้ำกะทิ เกลือป่น น้ำตาลทราย เริ่มจากตั้งกระทะ และใส่น้ำกะทิลงไป ใส่เกลือ รอให้เดือด ใส่ข้าวเหนียวลงไป คนจนเกือบแห้ง ใส่น้ำตาลทราย และคนไปในทิศทางเดียวกันเบาๆ จนเริ่มแห้ง ตักใส่ชามที่รองด้วยใบตองพักไว้ให้เย็นก่อน จากนั้นเตรียมกล้วยน้ำว้า ปอกกล้วยหั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดตามต้องการ โรยเกลือนิดนึงเพื่อไม่ให้กล้วยดำ เสร็จแล้วเตรียมห่อข้าวต้ม โดยให้เตรียมแผ่นใบตองมารองไว้ ในลักษณะหันมุมแหลมเข้าหาตัว ตักข้าวเหนียววางลงไปก่อน ตามด้วยกล้วยหนึ่งชิ้น และข้าวเหนียวซ้อนไว้ด้านบน จากนั้นจับปลายแหลมของใบตอง ด้านที่หันเข้าหาตัว ม้วนเข้าหากัน ห่อข้าวเหนียวให้แน่น เสร็จแล้วให้จับปลายสองข้างพับเข้าหากัน ทำสองชิ้นประกบกัน มัดด้วยตอกหรือเชือกกล้วย ทำแบบนี้จนเสร็จ จากนั้นนำข้าวต้มมัดเรียงใส่ซึ้งที่เตรียมไว้ก่อน ต้มน้ำให้เดือด เอาซึ้งข้าวต้มมัดไปนึ่งให้สุก ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้ว นำขึ้นมาพักให้เย็น เป็นอันเสร็จค่ะ